อะไรเล่า
ผมงานจะมาสักที
อ่ะเริ่มเลย อ่ะวันนี้เอ่อวันนี้ต่อมาในแบรนด์ของอะไรยังไงครับลูกมาเลยลูก
วันนี้มา Total Look ของ Loro Piana ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นตัวลูกเป็นยังไง
โอ้รู้
ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมร่วมงานมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็เคยไปทริปที่ฮ่องกงด้วยครับ
อา พอเราเห็นรูปแล้วตัวเองเป็นยังไงบ้างพอเห็นรูปตัวเองแบบ
วันนี้วันนี้
หล่อเหลา
จริงเราก็อินกับสไตล์นี้อยู่
อะไรเงี้ย
ชอบชอบครับชอบ
ผมผมดูเป็นแบบสไตล์ที่คนไม่ค่อยได้แบบคุ้นตา
ที่ไหนได้จริงๆไม่ได้ตัดผม
เอ้ย
ก็เลยต้องทำให้มันแบบ ครับ พูดเล่นพูดเล่นอยากอยากเปลี่ยนบ้าง ผมจะไม่ใช่สไตล์ที่แบบทำผมทรงเดิมไปเรื่อยๆ
แต่เรื่องการแต่งตัวเราให้ความสำคัญมากน้อยขนาดไหนครับพี่ต่อเอง
เอ่อ ยอมรับว่าให้ความสำคัญมาก แต่ว่าไม่ได้มากจนแบบ ไม่ได้มากจนเกินนะครับ
เออ
คือคือผมรู้สึกว่าทุกคนควรแต่งตัวให้ดีเลือก item ที่ดีอยู่ในตู้เสื้อผ้า แล้วก็แบบแต่งตัวให้มันถูกกาลเทศะแหละ
อืมอืมผู้ชงผู้ชายเขา มารักสุขภาพมาดูแลตัวเองบ่อยมากขึ้นตัวพี่ต่อมองยังไงบ้างคะ
จริงๆผมว่ามันไม่ต้องเป็นผู้ชายหรอกครับ ผมว่าเพศไหนก็ควรจะรักสุขภาพ เพราะว่า โลกเราตอนเนี้ยเราเจอแต่สิ่งที่เราไม่เคยเจอทั้งนั้นเลย
อืม
ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะผมว่าเราก็มีโอกาสเจออะไรที่มันแบบ
ส่วนคนอีก
ว้าวตลอดเวลา
เออ
ยิ่งช่วงนี้ฝุ่นอย่างเงี้ยก็ดูแลตัวเองกันนะครับ ผมก็พยายามดูแลตัวเองอยู่
กระทบกับกับต่อเยอะไหมลูก
สุดๆ จริงๆ ใครที่เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็กแล้วแพ้ฝุ่นอย่างผมเราคือพวกเดียวกันครับ ไม่ไม่ happy เลยแบบบางครั้งแบบเดินเดินอยู่อย่างเงี้ย ออกไปนิดเดียวเองเข้าอาคารปั๊บมันจะมีแบบ ผื่นขึ้นอ่ะ
มันมันมันเร็วขนาดนั้นเลยใช่ไหมลูก
มัน ใช่ เป็นคนที่แบบ sensitive ด้วย แล้วก็กลับบ้านเงี้ยครับ ถ้าไม่ล้างจมูกวันไหนก็อาจจะ นอนลำบาก ก็ต้องมีการแบบใช้น้ำเกลือล้างจมูกช่วย
มันก็เอฟเฟกต์มาถึงการทำงานเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าร่างกายเราไม่พร้อมเสียงเสริมอาจจะเปลี่ยนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ อันนั้นอยู่แล้วครับพี่ เสียงคือโดนแน่นอน แล้วก็ ผมว่าที่สำคัญกว่าคือ อย่าคิดว่ามันเป็นแค่นักแสดงครับ ผมว่าทุกอาชีพเลยอะเอาจริง เพราะว่า คุณไม่มีทางหรอกที่คุณจะไม่ออกจากประตูบ้านแล้วไปเจอฝุ่นบ้าง ก็ ร่วมด้วยช่วยกัน ผมไม่รู้ว่าผมต้องฝากใครแล้ว ผมฝากพี่ๆ
เออ
สื่อไปหลายรอบ แต่ก็ยังคงฝากอย่างต่อเนื่องว่าฝากเรื่องฝุ่นหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ
อ่ะ อ่ะล่าสุดที่บอกว่าโปรเจกต์ใหม่จะต้องเป็นร่างทอง
ครับ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วมันทองเต็มที่หรือยังคะลูก
ก็ถ้าเรียกเป็นประกายก็น่าจะอารามอยู่ครับ
โอ๊
เฮ้ย
ยทำไมเราขายของเก่งอย่างนี้
พูดเล่นพูดเล่นครับ ก็ทำเต็มที่แหละ
เออ
หมายถึงว่า ใครที่ดูงานผมมาก็เชื่อใจวิวินัยผมได้
เออ
ผมใส่ใจในอะไรพวกนี้เสมอ
แล้วโปรเจกต์นี้มันมันเริ่มมันเริ่มหรือยังหรือว่ามันอยู่ในแค่ช่วงของเราที่ต้องฟิตร่างกายไปก่อน
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคือช่วงมีนาถึงเมษาผมจะเริ่มแล้วครับ
ก็ก็ใกล้แล้วมีนาแล้วนะต่อ
เอ้ยนี่มีนาแล้วปะ อ๋อ ครับ
ก็แสดงว่าใกล้เริ่มแล้ว
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ
มันเป็นโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับทุกคน
ใช่
แล้วกับตัวเราเองด้วยอย่างนี้
โอ้ สุดๆ ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนอยากจะพูดอะไรหรือเปล่าหรือว่าบอกไม่ได้
ใช่ พูดอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าฝากให้กำลังใจแล้วก็ฝากรอติดตามจริงๆครับ แบบว่าเต็มที่มากๆแล้ว เต็มที่กับสิ่งนี้มานานมากแล้วด้วย มันเพิ่งถึงเวลาได้ทำ
แล้วเราเขาจะได้เห็นกันเมื่อไหร่คะต่อแฟน
ฮะ
แฟนๆจะได้เห็นกันเมื่อไหร่ลูก
เอางี้ ผมสัญญาเลยว่าถ้ามัน launch เมื่อไหร่ เริ่มถ่ายจริงๆเมื่อไหร่ แล้วถ้าเราเริ่มพูดได้บ้างเมื่อไหร่ มัน sensitive นิดนึง ผมพูดไม่ได้จริงๆครับ
อ่า
ใช่
ก็ไม่รอกันไปก่อนเนาะ
ไม่นานเกินรอ ถ้าเธอรอไหว
เอ้ย
ครับ
อ่าล่าสุดแบบไปรับรางวัลมาค่ะเป็นยังไงบ้างต่อ
รางวัลรางวัล
สนุกมาก วันนั้นนี่แบบว่าได้เจอพี่ๆสื่อเยอะแยะเลย ไม่มีพี่แบบพี่ๆสื่อแบบทำให้ผมสนุกมากไม่เหงาเลยงานนั้น ก็ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณรางวัลกินรีทองอีกครั้ง เพราะว่าน่าจะเป็นเปิดรางวัลแรกของโปรเจกต์หนึ่งในร้อยเลยครับ
ของปีนี้เลยนะ แล้วน่าเขาเขาก็บอกว่าปีนี้ก็น่าจะขวัญหลายรางวัลหรือเปล่าเพราะว่าผลงานการแสดงของต่อปีที่แล้วก็คือหลากหลายมาก
เพราะว่า partner ผมเก่งไง
เอ้ย
ใช่ไหมล่ะผู้จัดผมว่าเก่งอีกผู้กำกับผมว่าเก่งอีกอะไรเงี้ย
เออผู้จัดแบบส่งดอกไม้มาให้มายินดี
รอเชียร์ครับ ใช่ ก็ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณพี่แอนมากๆครับ ขอบคุณช่องสามด้วย
จริงๆต่อแอบคาดหวังไหมว่าเฮ้ยมันมีรางวัลไหนที่เราจะได้ลุ้นอีกได้อะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้พูดตรงๆนะแบบไม่สร้างภาพ ผมอะไม่เคยคาดหวังรางวัลเลย แต่ถ้าได้ผมเอาหมด คือไม่ไม่กล้าคิดว่าอยากได้ แต่ถ้าได้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอย่างเงี้ยครับ
ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างต่อมัน balance ได้ดีเลยไหมครับงานเอ่ยชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายาม balance
อืมก็คือ happy สนุกกับการทำงาน
เอ่อถามว่า happy ไหมคงคงพูดไม่ได้เต็มปากว่า happy ขนาดนั้น แต่ผมก็รู้สึกว่าผมลองแล้วผมก็ปรับตัวไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีมีงานมีแฟนๆที่เราได้เจอเป็นส่วนประกอบหลักที่ทำให้อ่ะสภาพจิตใจเราก็ค่อนข้างคงที่
อ๋อ
เออ
งานยังแน่นทั้งปีไหมครับต่อหรือมีช่วงได้พักผ่อน ตัวเองบ้างอะไรแบบ
จริง ๆ ก็เท่าเดิมแหละครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่าถ้าเอาภาพรวมผมว่าปีนี้เป็นปีที่ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่เนาะ
อ๋อ
ในในในสิ่งที่เราเห็น
อ่าอ่า
มันอาจจะเพิ่งต้นปีหรือเปล่า
แต่ปกติต้นปีก็ต้องคึกคักแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวรอสงกรานต์ไง
อ่ะผมรอดูกับพวกพี่ครับ
เอออย่างปีที่แล้วพี่ต่อผมมันมีแบบแบรนด์เขาสำรวจว่าพี่ต่อก็ติดหนึ่งในห้าคนที่แบบเป็นพระเอกเป็นนักแสดงที่แบบ
พระเอกติดเกม
ไม่ติด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เกม
พรี
อะไรนะ
เป็นพรีเซนเตอร์ที่แบบเยอะ
เซนเตอร์เยอะ
เขาวัดได้ไงอ่ะผมไม่เคยรู้เลย
เขาก็นับชิ้น
นับชิ้น
ไปไล่นับชิ้น
ไง
แล้วเขาไปนับจากไหน
เอาโอกาส
เขาก็ไปไล่ตาม
เอ อ
อันดับสามอันดับสาม
อ๋อ
สามพี่ต่ออันดับสามรู้สึกยังไงบ้าง
อันดับสาม บรรดานักแสดง
โอ้ยช่วยให้ผมเป็นที่หนึ่งบ้างได้ไหม
เออเอาละเอาละเอาละ
อันนี้คืออ้อนอันนี้คืออ้อน
อะไรนะครับ
อันนี้คืออ้อนสปอนเซอร์เลยเนี่ยอ้อนอ้อนพรีเซนเตอร์
ช่วย support ผู้ชายคนนี้ได้ไหมคะ
ไม่อ้อนครับ แต่ว่าใครอยากได้คนที่ทำงานเกินราคาก็
เออเออเออ
ยืนอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว
เออเออ
มีส่วนไหนที่ยังเหลืออีกไหมคะหรือเยอะเลย
จริง ๆ แล้วส่วนอาจจะเหลือน้อย แต่ถ้าคุณ คุณมีใจผมก็พร้อมจะขยับให้นะเดี๋ยวขยับส่วนให้ว่าอันไหนมันได้
เออเติมที่เติมเต็มมาเต็มที่
ครับพี่
ไม่เดี๋ยวนี้ปากเราแบบว่า ฟิวนะ ฟิวเออ
ไม่ผมพยายามชิลขึ้นแหละ
เออ
พยายามชิลขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากคิดมากแล้ว หลายๆอย่างผมควบคุมไม่ได้จริงๆ
อืม
ควบคุมไม่ได้ก็จะไม่พยายามควบคุมแล้ว อะไรควบคุมไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ
เหมือนปล่อยจอยมากขึ้นไหมคะแบบการใช้ชีวิตใดๆการแบบเจอคนเจอเพื่อนเจอพี่เจอน้องอย่างนี้
ใช่ เริ่มเรียนรู้ถึงสิ่งที่ว่าอะไรมันจะเจอมันก็จะเจอ <chuckles>
เออ
จุดอะไรที่ทำให้ต่อรู้สึกว่าเอ้ยเราควรจะต้องเริ่มปล่อยวางแล้วมันมีสัญญาณอะไรยังไงไหมคะ
ผมว่าอายุครับ
โอ๊ยต่ออย่าพูดอย่างนั้น
<chuckles> ไม่ได้หมายความว่าผมแก่นะ
เออ
ผมไม่ได้รู้สึกสักนิดว่าผมมีอายุ แต่ผมแค่รู้สึกว่า ณ วันนี้ผมไม่ได้อยากเสียเวลากับอะไรที่ผมไม่อยากให้เวลากับมัน
อืม
ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าพยายามจัดการให้เร็ว เช่นแบบสมมุติเราจะดีลงานโดยที่ไร้อารมณ์ เราก็ต้องพยายามตัดตัด emotional ออกอะแบบไม่ให้มันมีอะไรมาทำให้เรารู้สึกอะไรเงี้ย
อืม
ไอเดียความคิดแบบนี้มันมันเริ่มมานานหรือยังคะที่เออเราเริ่มปล่อยจอยว่าต้นปีนี้เริ่มมาเลย
เริ่มมานานแล้วแต่ว่าทำไม่ได้
แต่ตอนนี้เริ่มทำได้แล้ว
รู้สึกว่าตัวเองใจแข็งไม่พอ
ตอนนี้แต่ตอนนี้เริ่มทำได้แล้ว
เริ่มทำได้ครับ
แล้วมันเห็นผลเลยไหมว่าเรื่องนี้น่าจะควรทำมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียอีกแบบ มันก็
ช็อต feel อ่ะ
มันไม่มีแบบไหนดีหรอก
อ่ะ
เออ
แบบที่ดีคือแบบที่เราอะสบายใจ
อืม
สุดท้ายต่อให้เราสบายใจมันก็จะมีข้อเสียอยู่ดี
เออแต่พี่ต่อออกงานวันเว้นวันเลยนะ
ไม่จริง เอาอะไรมาพูด พรุ่งนี้ก็ออกนะมาได้
อ่าเห็นไหม
พูดเล่นพูดเล่น
เออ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  อยากรับได้จริงๆนะคะอีวงอีเวนต์ต่าง
ดีแล้ว คือผมก็อยากเจอคนของผมเยอะๆ อะไรอย่างงี้
ก็เป็นกำลังใจที่ดีแล้วแฟนๆเลย
ใช่
เป็นพื้นที่ safe zone ของต่ออะไรอย่างนี้ไหมคะ
มันก็เป็นพื้นที่ที่เราเติมกำลังใจให้กันทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ แบบว่ายิ่งยิ่งสนิทกันเราก็จะพยายามหาพื้นที่ตรงกลางที่เราแบบอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขโดยที่เราไม่ล้ำเส้นกัน คือสุดท้ายผมว่าสิ่งนี้สำคัญมากสำหรับศิลปินและแฟนคลับ
อืมถ้าตอนนี้ความสุขของพี่ต่อคืออะไร
เล่นเกม เล่นเกม นอนหลับพักผ่อนเต็มที่ ออกกำลังกายทำร่างทอง whatever ที่พี่พูด อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอะไรแบบนี้ผมผมเริ่มหัดเปิดรับ community ใหม่ ๆ ในใน part ออนไลน์ เพื่อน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 ๆนอกนอกนอกอาชีพเนี้ย เออไปเจอแบบรุ่นพี่ข้างนอก
เปิดโลกมากขึ้น
ใช่
เปิดสังคมมากขึ้นดีกว่า
ใช่
เออ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีนึง ถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ ต่อตรงกลางก่อนลูก